สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าลาวพัฒนาวันศุกร์วันที่9เดือน8จ้าเดือนสิงหาคม 2567เนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้านะบ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์รอบปกติแนวทาง ฮานอยเจอกันทุกวันจ้าแนวทางรัฐบาลไทยกะมีให้เส้นเดียวกันจ้า สำหรับผล ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้าลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันพุธวันที่7ที่ผ่านมาจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผล ย้อนหลังกันก่อนเนาะ ให้ไปที่เด่น1วิ่งรูดจ้า สำหรับแนวทางของเราถือว่าพลาดไปเนาะจ้าผลคือ6ตัวออก3 7 5 4 0 4แนวทางของแอดจอยที่ลงให้ไปนี่คือได้หาชน กัน2ตัว3ตัวเลยโอ้โหดันมาเอา1อีกเนาะหากัน ยังมาได้อีกเนาะจ้ะโอ้โห อ่ะสำหรับ วันพุธพลาดไปมื้อนี้ลุ้นกันต่อตามกันต่อจ้ะก่อนสิไปรับชมกะขอฝากคำเตือนไว้นิดหนึ่งเนาะจ้ะแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้ะขอฝากไว้นิดหนึ่งเนาะ รับชมไว้เป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือปล่อยผ่านได้เนาะจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยหลายๆจ้า สำหรับ ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันนี้ให้ไปที่เด่น8วิ่งรูดจ้า หาสายวิ่งสายรูดก็เฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้าเด่นตัวเดียว เด่น8วิ่งรูด8สำหรับตัวจับคู่จับให้เป็นแนวทางมี8คู่จ้าสำหรับเม็ดเดียว มี89 80 81 82 87 85 84 83สำหรับตัวเน้นจ้า เม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่83 85 82 89จ้างวดก่อนลางนี่ มาหาสี่อีกเนาะ หานี่มาซ้ำงวดติดเลยนะจ๊ะสำหรับ ลาวพัฒนาของเฮาจะงวดก่อนสองงวดก่อนมาหา0 50บน งวดวันพุธมา54ล่างโอ้โห สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาวันศุกร์มื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็ฝากนำไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบเผื่อมีตัวที่ตรงใจและจังคอยตามเนาะมื้อนี้ขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆขอให้มาตัวเน้นตัวจอละกันเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า